ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาว แคน อติรุจทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวหมอใบชาคุณหมอคนสวย แต่งงานบรรยากาศโรแมนติก ผู้ประกาศข่าวหนุ่มหล่อไฟแรงแคน อติรุจ กิติพัฒนดีกรีอดีตนักร้องเวทีบ้านดาวเดอะสตาร์8ที่เดินหน้าเข้าสู่วงการข่าวอย่างเต็มตัว ได้แสดงความสามารถผ่านสู่สายตาของทุกคนไปแล้ว โดยเฉพาะการขึ้นแท่นเป็นพิธีกรแทนหนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสบอกเลยว่าเป็นผู้ประกาศข่าวที่น่าจับตามองมาก ก่อนหน้านี้หากใครติดตามอินสตาแกรมของแคน อติรุจจะเห็นภาพโมเมนต์หวานๆกับแฟนสาวคุณหมอใบชา ทั้งการมารับไปรับดินเนอร์หรือเดินเที่ยวเล่นกันตามประสาคู่รัก และในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแฟนๆต่างยิ้มไปกับลีลาการเซอร์ไพรส์มอบช่อดอกไม้ให้หมอใบชาบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ล่าสุดแคน อติรุจได้ทำเซอร์ไพรส์ขอหมอใบชาแต่งงานแล้ว หลังคบดูใจกันมากว่า 4 ปีท่ามกลางบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่โรแมนติกมากกลิ่นอายของความรักลอยฟุ้งเต็มพื้นที่ไปหมดมีเพื่อนพ้องมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น และวันนั้นยังมีคู่สามีภรรยาตู่ปิยวดีมาวินก็มาร่วมยินดีด้วย โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแบบ Official นะคะ THBAICHA หลายคนเห็นภาพต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่น่ารักจริงๆ